ลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา มาแล้ว
นี่นะครับเราจะมาทำ vlog ถ่ายเพื่อนที่โรงเรียนกันนะครับ เดิม
เฮ้ยเฮียเฮีย
ทำไรอ่ะ
เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวในห้องน้ำอยู่ในห้องน้ำอ้ออยู่ในห้องน้ำอยู่ในห้องน้ำอ้อ
และอันนี้เพื่อนผมมาอยู่ข้างนอกนะครับ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวผมขอลงก่อน นี่นะครับหลังจากที่ยูทูบเบอร์หนึ่งพัน sub ก็เสร็จก็ออกมาสภาพนี้เลยนะคะวัยรุ่น
อย่าครับเดี๋ยวผมผม
อ่า
นี่นะครับเราก็จะมา เราก็จะเราก็จะโดนแกล้งแบบนี้นะครับเราจะถ่าย
เดินไปทางนี้ดีกว่าเพราะไปตามพวกมันด้วย
นี่นะครับ
ไปครูห้องแล้ว
เราก็จะมาดูคนอื่นนะครับ
ครูอยู่ข้างบน
แล้วครูอยู่ข้างบนแล้วไอ้พวกนี้มันก็มานั่งข้างล่างนะครับเดี๋ยวจะชูม
ให้กูลงมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ใครบอก
แล้วไอ้วินมันยังไม่หยุดถ่ายด้วยดิประเด็นอะแล้วแบบไอ้ภูไม่พูดอะไรแบบบันทึกไว้หมดเลยอะ
ไอ้มันมันมันก็ถ่ายกันด้วย
ใครบอกว่าใครบอก นี่นะครับ
หยุดพูดดิ
ครูภูกินน้ำไม่ใช้ไฟฟ้า แต่ใช้เตาตู้เย็นใช้ไฟฟ้านะครับ
ไม่ใช้ไฟฟ้า
ไม่ใช้แสงอาทิตย์แต่ใช้ไฟฟ้า
ปิดตู้
ไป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 
นี่นะครับ แล้วก็ปิดฝาโดยใช้มือและไม่ใช้ไฟฟ้า
เดินไม่ใช้ไฟฟ้า
ดูรองเท้าของครูภูกันนะครับ แล้วเขาวิ่งหนีแล้วครับจังหวะนี้
มึงหยุดถ่ายดิเฮ้ย
ครูภูไม่ใช้เท้า
แต่ใช้ส้นตีนในการเดิน จ้าขอคำคมดิ
หล่อยัง
แล้วไม่เท่ด้วยดิประเด็นมืดตื้อๆเลยเฮีย นี่นะครับโฉมหน้าของยูทูบเบอร์พัน sub นะครับแม่งโดดเรียน แล้วพี่พี่กินอะไรครับพี่
กินพายครับ
พออย่างเดียวไม่พอต้องมีคำคมด้วย
ความรักก็เหมือนพายเพื่ออยากอายสลายแต่ตาย
เฮ้ย
Oh shit. Here we go again.
แล้วพี่พี่กินอะไรครับพี่
กินพายครับ
พออย่างเดียวไม่พอต้องมีคำคมด้วย
ความรักก็เหมือนพายเพื่ออยากอายสลายแต่ตาย
ถ้าได้อยากจะเมาจะพาไปเมคสามเพียว
อยู่โรงเรียนแค่หกชั่วโมงไม่ใช่เหรอวะ
นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าของก๊อบลินนะครับ
ตอบลินหน้ามึงอะ
นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นยูทูบเบอร์พัน sub ที่เพิ่งชักว่าวเสร็จออกมาเพื่อชั่วโมงที่แล้ว
เออ
ขอหนึ่งคำคมหน่อยครับพี่
ความรักก็เหมือนเวีย เพราะว่ามัวแต่แอบอยู่ในเงามืด
เย้
เย้อันนี้ได้นะครับ อันนี้ได้นะแล้วพี่มีคำคมให้ผมไหมครับ
ไม่มีครับ
โอ้เด็กสมบูรณ์ไม่ไม่เอาอะไรเลยอ่ะ
ขอโทษครับ
นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโรง
ไอ้พวกโสกลางสองตัวไป
อันนี้คือพวกโศกังปัญญาอ่อนนะครับ เนี่ยครับเราก็จะเห็นพวกปัญญาอ่อน นี่นะครับ
ไปเลี้ยงมัน
นี่มาถ่ายไว้
ไปเลี้ยงมันดิไป
ขอดึงคำคมหน่อยครับพี่ผมขอคำคมหน่อยครับ
ไปเลี้ยงมันดิไป
ขอคำคมหน่อยครับพี่
เลี้ยงมันครับเลี้ยงมันดิ
โอเคครับ เยี่ยมมาก
เฮ้ยจี้แม่งหญิงเพื่อน
ขอคำคมหน่อยครับพี่
ไม่มี
ขอคำคมหน่อยครับพี่
ขอตั้งหน่อยขอตั้งหน่อย
นี่นะครับ ครับเราก็จะมาดู
โอ้โห
นี่นะครับ
อะไร
เด็กเลวปีนเก้าอี้ลงอาหารนะครับ อะไรครับ ดูนะครับดูเราจะวิ่งตามเข้าไปนะครับเขาหนีเราไม่รอดหรอกอันนี้มันเป็นคนชั่วร้ายที่สุดในโลกของเรานะครับ โปรดจงจำหน้ามันไว้นะไอ้นี่
เบียร์ ไป
วินเป่าไอ้ไปไหน
อะไร
เป่าไอ้ไปที่ขอยืมไปใส่ถังขยะ
ฮะ
ที่มึงบอกอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ๋อ
ถังขยะ
ก็เอาไว้บนเดินไปเก็บบนห้องให้เราไง
เอ้า บอกให้เอามา
นี่นะครับ
อร่อยไหมล่ะ
โอ้บอยเอามาเนี่ย
เย้ไปเรียบร้อยแต่ครับ สวัสดีชาวไทยทุกคนครับ
นี่นะครับ อันนี้ก็เป็น
แปดชั่วโมงกับเด็กสมบูรณ์
ไหนครับ เด็กสมบูรณ์คนไหนครับชี้ให้ผมดูหน่อยครับพี่ โอเคครับ อันนั้นเป็นเด็กตาสมบูรณ์ใช่ไหมครับพี่
ครับ
เออว่าพี่ก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ยแต่เสียดายเหนียงเต็มคอ หยอกๆนะ
บ้านผมรวยครับตัวครับ
โอ้เป็นแสน
บ้านผมรวยครับตัวบ้านผมรวยครับตัว
เป็นแสนไหมเนี่ยพี่ อะไรครับ
คุณก็มีตังค์ไม่ใช่ไง
พอเวลา กูก็จะเดาได้ว่าเรา
ใช่ครับ ผมก็เดาได้เหมือนกันครับ
อยู่ในหัวกูไอ้เหี้ยพอเดิมยศไอ้เหี้ยแล้วก็จะพอเดิมจะเปลี่ยนไปไอ้เหี้ย
ใช่แล้วครับใช่แล้วพอเดิมยศเปลี่ยนไปนะครับ จากเด็กที่เคยสดใสกลายเป็นหนุ่มที่ชอบตีหม้อ นี่นะครับ
ไอ้ที่ไก่ไหม
อาทิตย์หนึ่งเขาจะเอาเงินพันห้าไปจ้างพีอาร์มานัว
โอเมนโอเมนตัวละร้อย
ชีวิตนี่ไงบาทอ่ะ มันเหยียบไปอยู่
กูไม่เล่นนะมานะ
มันก็ไม่เล่นนะ
ไม่ได้มาเล่น
นะดูเขาเขียนอะไรกันไม่มีเขียนที่
นี่แกกูขอเขียนก่อนเฮ้ยไม่
สวัสดีครับ
คุณเล่นอะไรอยู่ครับตอนนี้
เอาวีครับ
เล่นเอาวีไม่พอต้องมีคำคมด้วย
ชีวิตก็เหมือนตูเลน ถ้าไม่เติมก็ไม่ได้
เย้
ชีวิตก็เหมือนตูเลน ถ้าไม่เติมก็ไม่ได้
ให้จำอายในน้ำผู้มาส่งทางได้มาสู้เคียงข้างเพียงแค่ผ่าน